ครับผมก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Put Paul official นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ จะเป็นการรีวิว การขับรถข้ามไปเที่ยวที่เกาะช้างนะครับผมสำหรับคนที่ ยังไม่เคยมาเกาะช้างนะครับ ก็เผื่อจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับผมอันนี้มาถึงจังหวัดตราดแล้วนะครับ เรามา เอารถข้ามไปเกาะช้างที่ท่าเรืออ่าวธรรมชาตินะครับ สำหรับเกาะช้างนี่สามารถเอารถข้ามไปได้นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยไปเนาะเอารถขับขึ้นไปบนเรือเฟอร์รี่ได้เลยนะครับผม หรือคือเราไม่ต้องลงจากรถเลยนะฮะ ขับมาปุ๊บซื้อตั๋วขึ้นเรือปั๊บได้เลยนะครับ ก็อัตราค่าตั๋วนะครับผม สำหรับผู้ใหญ่ 80 เด็ก 30 นะครับผม แล้วก็รถยนต์นะครับ 120 นะครับต่อเที่ยวนะครับผม ขึ้นมาบนเรือนะครับ ด้านบนเรือจอดรถเสร็จเดินขึ้นบันไดมาก็จะมีน้ำผลไม้อาหารขายนะครับผม ระยะเวลาการเดินทางไปที่เกาะช้างนะครับ จากชายฝั่งอ่าวธรรมชาตินะครับ 25 นาทีโดยประมาณนะครับผม 25 นาทีโดยประมาณนะครับ สำหรับเกาะช้างนะครับ ก็แจ้งข้อมูลกันนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยมาเกาะช้าง ความใหญ่ของเกาะช้างจะเป็นรองแค่เกาะภูเก็ตเท่านั้นเองนะครับผมเป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของประเทศนะครับผม ก็ใหญ่มากๆเลยนะครับสำหรับเกาะช้างมีหลายหาดมากๆนะครับ แล้วก็ มีโรงแรมรีสอร์ทเยอะมากมายนะครับ อันนี้คือบรรยากาศที่เราขับรถมาจอดด้านล่างนะครับ ก็จะจอดเป็นแถวๆอย่างนี้นะ เวลาลงเขาก็จะปล่อยเป็นแถวๆนะครับผม อันนี้ก็นั่งชมวิวไปก่อนนะครับใกล้ถึงแล้วนะครับ เกาะใหญ่มากเห็นไหมฮะ น้ำทะเลใสมากนะครับ อากาศดีมากนะครับ วันนี้ เราก็ไปช่วงปิดเทอมนะครับ พาลูกๆไปเที่ยวช่วงปิดเทอมนะครับ อันนี้มาถึงแล้วนะครับขับรถลงมาจากเรือ เราก็จะเห็นป้าย เฟอร์รี่เกาะช้างนะครับ โอเคมาถึงแล้ว เกาะช้างก็ลงจากท่าเรือก็มีเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวานะครับ มีหลายหาดนะครับ เราเลี้ยวขวานะครับ อันนี้คือหาดไก่แบ้นะครับ เรานอนที่หาดไก่แบ้นะครับ พักที่หาดไก่แบ้ อันนี้คือจุดชมวิวที่หาดไก่แบ้นะครับ ไอเกาะเล็กๆที่เห็นนี่คือเกาะมันในนะครับผม ซึ่งผมเคยมาเกาะช้างแล้วนะครับ10 กว่าปีก่อนนะครับผม อันนี้กลับมาครั้งที่2นะครับ เราก็จะไปพิชิต เกาะมันในกันนะครับ ที่เห็นนั่นนะโอ้โหวิวสวยมากๆนะครับ น้ำทะเลใส สีเขียวสวยเลยนะครับผม วันนี้เราพักกันที่Sylvan Koh chang นะครับผม บรรยากาศ ภายในโรงแรมนะครับผม ล็อบบี้ก็จะเป็นไทยๆนะครับ ฟอนต์นะฮะ สะอาดสะอ้านนะครับผม เป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวนะครับ Sylvan Koh chang เนี่ยอยู่หาดไก่แบ้นะครับ เงียบสงบนะครับ เงียบสงบติดทะเลนะฮะเห็นไหมฮะ หรูหราพอสมควรนะครับผม เราเดินไปที่ front นี่ก็จะเห็นมีสระว่ายน้ำนะครับ สระว่ายน้ำหน้าหาดนะครับ สระว่ายน้ำส่วนกลางมี2สระนะครับมีหน้าหาดกับบนภูเขานะครับบนเขาก็จะมีสระอีกอันหนึ่งเราต้องขึ้นกระเช้าขึ้นไปนะครับเป็นรถรางนะครับขึ้นไป มันจะมีอีกสระหนึ่งนะครับ ซึ่งเด็กๆสามารถเล่นได้สระนั้นจะมีสไลเดอร์นะครับอันนี้ก็บรรยากาศโดยรวม ของล็อบบี้นะครับผม ก็เงียบสงบเลยทีเดียวนะครับก็มีทั้งคนไทยและชาวต่างชาตินะครับที่นี่ มาพักนะครับก็เป็นที่นิยมกันพอสมควรนะครับ สำหรับรีสอร์ทนี้เนาะ อันนี้เราก็มาเช็คอินนะครับมี welcome drink นะฮะ welcome drink นะครับเป็นน้ำสมุนไพรนะครับอันนี้เราก็นั่งเขาก็จะพาเราไปที่ห้องนั่งรถกอล์ฟไปนะครับผม ห้องที่เราพักวันนี้ก็จะเป็นห้องพูลวิลล่านะฮะพูลวิลล่านะครับผม พูลวิลล่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับข้างในห้องเนาะโอ้ข้างในห้อง ก็หรูหราพอสมควรนะครับ นี่เนี่ยในห้องน้ำนะฮะอันนี้ถ่ายให้ดูในห้องน้ำนะครับแยกเป็นสัดส่วนนะครับโซนเปียกโซนแห้ง แล้วก็มีอ่างอาบน้ำนะฮะ จัดไว้ได้อย่างเป็นสัดส่วนสะอาดสะอ้านนะครับ เห็นไหมฮะ น่าพักมากเลยทีเดียวนะครับ ว้าวเห็นไหม แยกเป็นสัดเป็นส่วนดีมากเลยนะ ส้วมก็เป็นแบบ ปุ่มกดนะครับ แบบญี่ปุ่นนะฮะ ปุ่มกดแบบญี่ปุ่นนะครับเดินออกไปก็จะเป็นโซนของ ห้องอาบน้ำนะครับก็เป็นฝักบัว shower แล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วยนะฮะเห็นไหมอ่างอาบน้ำส่วนตัวนะครับ เป็นแบบคลาสสิกนะครับเป็นอ่างไม้ นะฮะแล้วก็ชมวิวด้านนอกเป็น open air นะสามารถเดินออกไปได้เลยนะครับสำหรับคู่รักก็ เยี่ยมเลยนะครับห้องนี้นะฮะแนะนำ ด้านบนนะครับเราสามารถขึ้น มาชมวิวได้นะครับมีจุดชมวิวข้างบนห้องพักด้วยนะครับ เหมือนระเบียงนะฮะเหมือน terrace นะครับเป็นระเบียง ชมวิวได้นะครับที่ผมกำลังส่องให้ดูก็คือริมชายหาดนะครับจะมีร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารจะเป็นบาร์บีคิวนะครับเป็นอาหารแบบ western นิดๆนะครับ มีน้ำตรงหน้าหาดหน้ารีสอร์ทนะครับใสมากเลยเห็นไหมเห็นไหม แล้วก็ เห็นเกาะมันในนะครับซึ่งเราจะไปกันในวันพรุ่งนี้นะครับผม ถ้าน้ำลดเราสามารถเดินข้ามไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าน้ำไม่ลดเราจะพายเรือ แคนูข้ามไปนะครับผมเห็นไหมตรงนี้จะมีเรือแคนูให้เช่านะครับน่าเห็นไหมเห็นคนพายเรือนะครับคนกำลังพายเรือไปเกาะมันในนะฮะ ซึ่งพรุ่งนี้เราจะไปกันนะครับ อันนี้ กระเช้านะครับ สามารถขึ้นไปข้างบนได้นะครับ ข้างบนเวลาเราทานอาหารเช้าเนี่ย เราต้องขึ้นไปข้างบนนะครับผม อันนี้คือจุดที่เราทานอาหารเช้าวิวจากห้องอาหารเช้านะฮะ ก็เห็นเกาะมันในนะครับผม สวยมากๆนะครับ เป็นเกาะเล็กๆนะครับผมเห็นคนไหมโอ้โหคนไปกันเยอะแล้วนะฮะ ตอนนี้ประมาณ9 โมงเช้านะครับผม นี่เราไปแล้ว อันนี้เราไปแล้วครอบครัวพายเรือไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่านะครับ ดูอีกทีนะ มาแล้วครับ มาแล้วครับกำลังจะไปแล้วนะฮะ แล้วนี่ผมก็พายไปแล้วนะครับ เหมือนมันจะใกล้ๆนะครับ แต่เอาเรื่องนะ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ กว่าจะไปถึงนะครับผม อันนี้ผมพายไปคนเดียวนะครับ อันนี้ก็เหมือนจะไป3 คนนะครับผม แต่ ที่จริงไปไม่ถึงนะครับ เหลือผมคนเดียวนะครับ เหลือผมคนเดียวนะครับ สมาชิกหนีไปก่อนนะครับ อันนี้พายไป ลองดูนะครับ ว่าจะไปได้ไหมสักพักไม่เอาดีกว่านะครับ เหลือผมไปคนเดียวนะครับ โอ้ โหเหมือนจะไปได้เลยครับ ดูสิฮะโอ้สู้ๆครับ ไม่ไหวครับไม่ไหว ไปคนเดียวนะฮะ ในที่สุดนะครับ เหลือคนเดียวนะครับ น่าสงสารจริงเลยนะ ไปแล้วครับ ไป ไปพายไปยังไม่มีจุดหมายนะครับ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะฮะ ภรรยาก็ถ่ายให้ดูสิโอ้โห เหนื่อยเหมือนกันนะครับผม